ดีไหม
ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ จะทำสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นมะขามรสเด็ดนะครับ ซึ่งเอาไปจิ้มกับลูกชิ้นทอดก็ได้นะครับ หรือจะเป็นลูกชิ้นปิ้งก็ได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาน้ำจิ้มลูกชิ้นอยู่และยังไม่มีสูตรนะครับ ลองมาดูสูตรนี้ครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับทำขายได้จริงนะครับ ลองขายมาแล้วครับ สิบเอ็ด เดือน มีลูกค้ามาการันตีนะครับ มีคนมาขอสูตรก็มีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับครับ ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเบื้องต้นแล้วนะครับ ล้างนะครับ ผักชีแล้วก็มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ หัวกระเทียมดอง ตัวมะเขือเทศ นะครับอันตัวนี้ส่วนเรื่องของอัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ก็ดูวิธีการทำไปก่อนนะครับ ตัวมะเขือเทศเนี่ยครับ ก็ทำไมถึงต้องหั่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปปั่นนะครับ ให้มันปั่นง่าย นะครับ หั่นแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ จะไปปั่นง่าย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องนะครับ ท่านผู้ชมที่มีเครื่องปั่นนะครับ ที่สามารถจะปั่นได้ทั้งลูกก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่า ของลุงตี้นี้ก็เป็นเครื่องปั่นครับ ตัว ขนาดเล็กนะครับ เป็นเครื่องปั่นขนาดเล็กก็เลยหั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็ก จะได้ เครื่องปั่นจะได้ไม่ทำงานหนักมากเกินไปนะ จะได้ปั่นง่ายขึ้นนะครับ อัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนแล้วก็ ต้นทุนราคานะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ ใต้คลิปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นสูตรทำนะครับ ทั้งหมด วันนี้ลุงติ๊กทำหมดเจ็ด ทำออกมาแล้วได้เจ็ดลิตรนะครับ แต่ว่าสูตรที่จะลงไว้ให้ใต้คลิปเนี่ยนะครับ จะ เป็นสูตรสำหรับเอาไปลองทำนะครับ ไปลองทำจะเป็น ประมาณสามลิตรนะครับ หรือถ้าใครอยากจะลองทำก่อนเบื้องต้นนะครับ ก็ให้หารสองจากสูตรที่ลงไว้ใต้คลิปนะครับ ได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการทำตรงนี้จะเอา ไปปั่นรวมกันนะครับ ผักชีนี่เรา ใช้รากผักชีด้วยนะครับ นี่ก็ปั๊มไว้นะครับ ใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้นะครับหรือสะดวกหั่นก็แล้วแต่นะครับ เราแยกส่วนที่เป็นใบกับรากผักชีออกมานะครับ น้อยนะครับแยกออกมาแล้วนะครับ ส่วนที่เป็น กระเทียมดองหัวนะครับเรา ไม่เอาก้านนะครับตัดออก นะครับ อัตราส่วนมันจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาส่วนผสมครับ เบื้องต้นเอามาตำก่อนก่อนที่จะไปปั่นนะครับ ปึ๊บอ่านี่ครับ เอาสามอย่างนี้มา เราจะต้องเอาสามอย่างนี้มาปั่นรวมกันนะครับ ส่วนกระเทียมเนี่ยนะครับจะลงไปปั่นเลยก็ได้นะครับสำหรับเครื่องใครที่ มีเครื่องปั่นที่ดีๆแรงๆนะครับ แต่ว่าหัวกระเทียมดองเนี่ยครับจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ตัวหัวกระเทียมดองเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็น กากมันอยู่กับตรงที่เป็น ไส้ในมันเนี่ยครับตรงนี้จะแข็งนะครับตรงนี้จะไม่ใช้ นะครับตรงนี้เราจะต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวเวลาลูกค้าทานเข้าไปก็ จะรู้สึกแข็งๆนะครับ ก็ปั่นพอหยาบๆเฮ้ยตัว เราก็ ตำพอหยาบๆนะครับ ตำพอหยาบๆเพราะเดี๋ยวเราก็จะไปลงเครื่องปั่น อีกทีหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการจะแยกส่วนที่เป็น ไส้ในของเขาออกนะครับตรงตรงนี้จะใช้ไม่ได้ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาด นะครับ รากผักชีครับ เอามาตำละเอียดนะครับ ตำสักก่อนรอบนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาละเอียดได้ง่ายขึ้น หรือ ท่านผู้ชมท่านใด คิดว่าเครื่องปั่นตรงตัวเองแรงๆดีๆนะครับ สามารถปั่นละเอียดได้ทันทีก็ สามารถจะใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรากผักชีนะครับ อัตราส่วนในการทำนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ต้นทุนด้วยนะครับ เราก็ตำให้ละเอียดนะครับตรงนี้ เพราะว่ารากผักชีนี่เขาจะแข็ง เพราะว่าบางทีลงไปอยู่ในเครื่องปั่นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะปั่นไม่ละเอียด การตำก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าจะให้กลิ่นของตัวผักชีออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตอนนี้รากผักชีก็ ตำละเอียด นะครับ เราก็ได้รากผักชีแล้วเสร็จแล้วเราจะเอา ส่วนผสมนะครับ ที่เราทำเอาไว้ตรงนี้ครับ เอามาปั่นรวมกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาปั่นนะครับ ปั่นส่วนที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ รวมกันทั้งหมด โดยที่จะใช้น้ำกระเทียมดองนะครับ เป็นส่วนผสมในการปั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยครับ อัตราส่วนต่างๆในการทำเดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อ่ะลืมไป ปั่นไปจนหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ปั่นมาจนครบแล้วนะ ปั่นจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำกระเทียมดองครับยังไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเติมใส่ตอนที่เราไปต้มอีกทีนะครับ หลังจากที่เราปั่นนะครับส่วนผสมนะครับ ได้ตามนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ เครื่องปรุงรสกันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้วิธีการชั่งนะครับ เกลือครับ อัตราส่วนนะครับจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใช้วิธีการชั่งกันเลยนะครับ ชั่งแบบนี้แล้วทุกวันทำก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ รสชาติก็จะได้เหมือนเดิม เรียบร้อยตัวนี้เป็นเกลือ นะครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะเป็น รสดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นรสดีไก่ นะครับ จะใช้รสดีหมูก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำขายแล้วเนี่ยบางทีเผื่อมีลูกค้าที่เป็นมุสลิมนะครับ มาทานก็ควรจะใช้เป็น รสดีไก่จะดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับเทใส่เข้าไปนะครับ ครบหรือยัง อ่าอัตราส่วนตรงนี้ก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป ลงเตาแล้วครับ ส่วนผสมที่เราทำเมื่อสักครู่เราก็จะมาตั้งไฟกันแล้วครับคราวนี้ เทลงไปเลยครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับ น้ำเปล่านะครับ ผสมกับตัวที่เป็นซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อให้สีของตัว น้ำจิ้มเราสวยงามนะครับ นี่ครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้ครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ ซึ่งน้ำมะขามเปียกก็มีที่เป็นขวดก็มีข้อดีคือเวลาใส่ลงไปแล้วนะครับ ความเปรี้ยวของเขาก็ค่อนข้างจะคงที่ แต่สำหรับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สะดวกที่จะคั้นน้ำมะขามเปียกเองก็ได้นะครับ แต่ว่าในการคั้นเองเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบางครั้งที่ความเปรี้ยวของตัวน้ำมะขามจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ แต่ถ้าของใครคิดว่าทำแล้วมันคงที่ก็สามารถจะใช้น้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกคั้นเองก็ได้ นะครับ ที่ท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้ครับทำออกมาแล้วจะได้ น้ำจิ้มประมาณเจ็ดลิตรกว่าๆไม่เกินแปดลิตรนะครับ น้ำกระเทียมดองนะครับที่เหลือจากการปั่นเมื่อสักครู่เราก็เอามาเติมเพิ่มนะครับ เสียดายในขวดครับล้างขวดซะหน่อย ด้วยน้ำกระเทียมดอง ส่วนที่เหลือครับก็เทลงไปเลย หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับจะได้ประมาณเจ็ดลิตรนะครับในกะละมังนี้นะ เราก็คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้เดือดนะครับ รอให้เดือดก่อนหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะมาเติมในส่วนของที่เป็นน้ำตาลกันครับ ระหว่างรอเดี๋ยวขอพักคลิปไปแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเวลาเดือดแล้วจะมาส่วนผสมเพิ่มเติม เราเรามาต่อกันครับ ตอนนี้น้ำ จิ้มนะครับเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วเรามาใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลที่ใช้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความหอมความหวาน นะครับดีกว่าน้ำตาลทรายขาวนะครับ อัตราส่วนนะครับในการใส่นะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อัตราส่วนในการทำเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ อีกตัวนึงที่ใช้ก็คือส่วนที่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราก็เลือกเอาเกรดที่ดีๆหน่อยนะครับ ถ้าน้ำตาลมะพร้าวเราใช้ของดีเนี่ยนะครับ เขาก็จะให้เพิ่มความหอมนะครับ ความหอมความอร่อย แต่เราก็ต้องแลกมากับต้นทุนที่สูงขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกใช้ได้เลย สูตรนี้น้ำจิ้มมะขามเนี่ยครับเขาจะไม่ได้หวานจนเลี่ยนจนเกินไปนะครับ ในสูตรที่ทำเนี่ยเขาจะมี ส่วนที่เป็นรสชาติของน้ำมะขามเปียกนำนะครับ จะไม่ได้เป็นน้ำจิ้ม หวานๆผสมน้ำตาลธรรมดานะครับ แต่สูตรนี้เนี่ยทำออกมาแล้วเนี่ยจะได้รสชาติของน้ำมะขามเปียกที่ชัดเจนนะครับ วันนี้เราก็ต้องคอย กวนน้ำจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวตัวน้ำตาลเนี่ยเขาจะไหม้ติดก้น กระทะก้นกระมังอยู่ด้านล่างนะครับ เราต้องคอยคนจนกว่า น้ำตาลเขาจะละลายหมดนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราพักคลิปกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายหมดแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตัวอื่นตามลงไปอีกครับ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ละลายน้ำตาลเรียบน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดือดอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนที่จะต้องใส่เติมลงไปเพิ่มเติมนะครับ แป้งมันครับ เราจะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ ให้กับน้ำจิ้มนะครับ เราใส่ลงไปได้เลยนะครับ เราละลายแป้งมันกับน้ำนะครับแล้วใส่ลงไป คนไปให้แป้งมันสุกนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนที่เราใส่แป้งมันลงไปครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันจะขุ่นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขุ่น มันจะเป็นขุ่นสีขาวๆ เราจะต้องคนไปนะให้แป้งมันสุก แป้งมันสุกเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของ น้ำมันจะออกใสๆนะครับ ความขุ่นขาวๆเนี่ยเขาจะหายไปนะครับ เราสังเกตดูได้นะครับ ว่าแป้งมันที่เราใส่ลงไปในสุกหรือเปล่า วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปทั้งหมดนะครับ เราจะต้องทำให้สุกให้หมดนะครับ เพื่อจะได้ให้น้ำจิ้มเนี่ยนะครับ เรามีอายุในการ เก็บเนี่ยนานขึ้นนะครับ เพราะว่าสูตรที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ใส่วัตถุ วัตถุกันเสียนะครับ เลยเราจำเป็นจะต้องทำให้สุกให้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดนะครับ เราใช้ไม่หมดเนี่ย เราก็สามารถจะเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้นะ เรื่องของความเหนียวของน้ำจิ้มเนี่ยนะครับ เราก็ลองใส่ดูนะครับ แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ เราอยากจะได้ความเหนียวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในสูตรที่ทำเนี่ยนะครับ ก็จะใส่ ปริมาณนะครับ ที่ใส่ลงไปเนี่ยจะลงมาให้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ว่าที่ใช้ ใส่ในสูตรน้ำจิ้มนะครับ สูตรนี้ใส่เท่าไหร่ ส่วนใครอยากจะได้เหนียวมากขึ้นนะครับ ก็สามารถจะใส่เพิ่มเติมลงไปได้ นะครับ เริ่มมีความเหนียวแล้วนะครับ เราก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเริ่มเริ่มเหนียวขึ้นไปเรื่อยๆนะ ช่วงที่จะต้องระวังก็คือช่วงในส่วนของตอนที่เราใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เราจะใส่แล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับ เพราะว่าน้ำตาลเขาจะไปนอนก้น มันจะเกิดการไหม้อยู่ด้านล่าง เราหลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้ว เราก็ควรจะกวนให้เขา น้ำตาลเขาละลายให้หมดนะครับ เพื่อป้องกันการไหม้อยู่ที่ก้นด้านล่างนะครับ ส่วนแป้งมันใส่ลงไปแล้วนะครับ เราก็ต้องกวนไปเรื่อยๆนะครับ จนเขาเหนียวได้ที่ของเขานะครับ หรือใส่ลงไปน้ำจิ้มของเราเนี่ย รู้สึกว่ามันใสขึ้นไม่เป็นสีขาวของสีแป้งมันก็หมายความว่าแป้งมันก็สุก เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำจิ้มของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่แป้งมันลงไปแล้วนะครับ ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ ส่วนที่เหลือครับ เราก็ตามด้วย นี่ครับพริกป่นนะครับ ซึ่งพริกป่นตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถจะคั่วเองได้ก็จะยิ่งหอมนะครับ แต่ถ้าเราคั่วเองไม่ได้นะครับ มีปัญหาในการคั่วนะครับ เราก็สามารถจะใช้พริกป่นที่หาซื้อได้ทั่วไป แต่ว่าจะต้องเลือกเอาของที่มันหอมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเขา คั่วไว้นานมากเกินไปเนี่ยพริกป่นมันไม่หอมมันเหม็นหืนใส่ลงไปก็จะทำให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยครับ เหม็นหืนตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าแนะนำเลยก็คือคั่วเองนะครับ หอมสุดละ นะครับ มาแล้วครับได้แล้วครับ ขวดเนี่ย การปรุงสุกน้ำจิ้มนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยส่วนที่เหลือต่อไปก็เป็นการ โรยหน้านะครับทำให้น้ำจิ้มเราดูน่ารับประทานมากขึ้นนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับโรยหน้านะครับด้วยผักชี และ พริกขั่วของเรานั่นเองนะครับ แต่ขอแนะนำว่า ผักชีที่เราจะมาโรยนะครับ เราควรจะโรยตอนที่น้ำจิ้มเขาเย็นตัวลงแล้วนะครับ ไม่งั้นจะทำให้ผักชีเนี่ย เขาสุกสักก่อนนะครับ เราไปโรยอยู่หน้าร้านนะครับ ตอนที่เราขายก็ได้นะครับ ตามด้วยพริกขั่วของเราครับ ขายน้ำจิ้มของเราดูน่ารับประทานนะครับ เวลาลูกค้ามาเห็นก็จะน่ารับประทานน่าซื้อนะครับ เป็นไงครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูแล้วก็น่าจะทำกันได้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่คิดอยากจะหารายได้พิเศษหรือรายได้เสริมนะครับ และอยากจะลองขายลูกชิ้นดูนะครับ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ สูตรนี้รับประกันครับว่าขายได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าการันตีนะครับ ว่าอร่อยจริงๆนะครับ แล้วก็ลองขายเองแล้วนะครับ ก็สามารถจะสร้างรายได้ ให้เราได้ พอสมควรนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะทราบนะครับว่าใช้ลูกชิ้นยี่ห้อไหนทอดดีทอดออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หรือต้นทุนนะครับของลูกชิ้นเนี่ยครับราคาเท่าไหร่ นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้ล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนคอมเมนต์กันมามากๆหลายๆคนนะครับลุงตี้ก็จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆอีกทีเนี่ยนะครับว่า ต้นทุนในการเริ่มขายลูกชิ้นนะครับ จะประมาณเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนลูกชิ้นต่อกิโลนะครับ จะประมาณกิโลละกี่บาทขายแล้วได้กำไรเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ